เจ้าแม่เหนื่อยมากใช่ไหมแม่เหนื่อยมากเลยอะไรอะไรกลัวกลัวกลัวอ๋อจริงจริงยัไม่เชื่อนักนุนก็กลัวสวัสดีครับสวัสดีค่ะแฟดแมงโก้ชาแนลขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แฟดแมงโก้ชาแนลนะครับวันนี้นะครับเป็นอะไรครับ โลฮาอยู่ไหนโลฮาอยู่ไหนโลฮาอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนเจ๊โลฮาสวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่นมาเลยนะครับวันนี้อายุของโลฮาก็ประมาณ4เดือนกว่าแล้วนะครับก็คิดว่าเรามาลองว่ายน้ํากันครั้งแรกดีไหมเขาได้หรอได้คิดว่าไม่ได้นะเพราะว่าโลฮ่าดูดิดูชุดซะก่อนนี่นี่ใช่ ชุดพร้อมมากๆเลยก็ลเลยคิดว่าน่าจะให้ลูกมาลองว่ายน้ําจะได้ออกกําลังกายด้วยนะครับตามไปดูครับแฟตแมงโก้แฟมิลี่ของเราก็เลยจะพาน้<ะ>นองโลฮานะครับว่ายน้ําตรงนี้ดีไหมโอ้โดีอะไรแมงโก้ยังตรงเนี้ยว่ายน้ำไม่ได้นะเขาว่าไม่คือว่ายน้ำใช่ไหมว่ายได้ให้ลงให้ลงไปคนเดียวเลยไม่ไไม่ได้ไม่ได้แม่เพราะว่าอันเนี้ยดินมากอ่ะลึกมากไม่ชอบ ไม่ชอบอืรู้ได้ไงครับตรงนี้น้ำดูแล้วก็กลัวไงเดี๋ยวผมลงไปด้วยไงได้ได้รู้ภาคทเวลาอําน้ำก็กลัวค่ะเหมือนแม่ก็เลยแม่รู้ว่าเขาว่ากลัวน้ำรู้ไหมไรู้ไหมรู้ว่าคือมาจากท้องบางวงใช่ไหมคะก็เลยรู้แม่รู้อ๋อคือแม่ก็กลัวน้ำนะครับใช่ลูกก็เลยกลัวน้ำ<ช>ด้วยก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะกลัวไหมนะครับไม่ได้ที่นี่ไม่ได้ ไม่อะไม่เชื่อดูดีดูดิดูดีเขาว่ากัวาอยู่อะมาลองดูซิกลัวไหมครับหน้าเป็นไงบ้างไม่ดีน่ากลัวมากโอ้โหกลัวมากเลยเหรอดูดิไม่อินด้วยอ่ะลองคุณไม่ให้ลงน้ำใช่ไหมไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ใช่ไหมไม่เอาเขาว่ายังเด็กอยู่ใช่ไหมคะถ้าผูกจาถึงหนึ่งปีแบบนี้โอเคได้เลยเพราะว่าที่เนี่ยที่เมืองไทยต้อง เป็นว่ายน้ำแต่ว่าตรงเนี้ยดิบลึกลึกมากอะไม่ให้ลงไม่เป็นไรค่ะผมเตรียมไว้ที่หน้าบ้านแล้วเตรียมสระน้ําไว้ที่หน้าบ้านรู้ว่าคุณมะโม่ไม่ให้ลงที่นี่แน่นอนก็เลยไปเตรียมสระน้ําที่บ้านเขาอะก็กลัวแต่ต้องทําใช่อยากให้ลูกไม่กลัวยต้องลองไปทําดูเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องโลหะจะไปว่ายน้ําเป็นยังไงบ้างเด็ดเวลาแจนนี่ครับ ผมรู้แล้วว่าคุณมะม่วงไม่อนุญาตให้ลงสาวยน้ำแน่นอนผมก็เลยเตรียมสะส่วนตัวไว้ตรงนี้นี่ลูกเตรียมพร้อมขนาดนี้แล้วจะไม่ให้ว่ายน้ำได้ยังไงต้องลงสาวยน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงไปด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วอยูเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรคะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้ใช่มันไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อผ้าสิทำไมแค่ถอดสิเออแค่ถอดคุณเนี่ยเอาลูกวอร์มอัพร่างกายหน่อยอุจุอุ๊จจัง เจ้าเอาแม่เหนื่อยม่ใช่แม่แม่เหนื่อยมากเลยมาแล้วพอมอภิษเตี้ยงครับเสร็จเร็วแม่เหนื่อยไม่ใช่ลูกเหนื่อยลูกอยากอยากลุงอ่ะอยากไปอ่ะเสร็จเป็พร้อมแล้วเฮ้ยทำไมครับอ๋อปกติมีขนไม่ใช่รถทำไมหนาวสาหัมากเลยอ่ะเพิ่งไปทำมาไงเมื่อกี้ทำไมไม่บอกก็ไป กำจัดขนมาซื้อข้าวให้คุณแล้วก็แวะกำจัดขนให้ด้วยอ่าแลวตอนนี้นะครับผมก็แอบคุณองม่วงมาครับพอดีว่าวันนี้นะครับจะพาน้องโลหะามาไหวยน้ําครั้งแรกนะครับผมเนี่ยจะต้องถอดเสื้อโชว์กล้ามสักนิดนึงก็เลยคิดว่าผิวท่าแถวนี้มันจะไม่ค่อยเนียนหรือเปล่ามันมีขนหน้าอกอยู่ครับก็เลยจะกำจัดขนหน้าอกหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่นี่เขาจะกำจัดขนให้ผมยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ กังนำคลินิกนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะอยากเชิญนั่นั่งนี่ไน้เลยค่ะก็จะอยากจะเลเซอร์บริขนบริเวณเนี้ยครับ จะได้แบบรู้สึกแบบว่าผิวเนียนๆหน่อยครับผมได้ค่ะยินดีเลยค่ะ,อะของเรานะจะเป็นเลเซอร์ใช้เครื่องเป็นเครื่องลองเ p o เอ็นดีแอกเลเซนะคะคตัวนี้จะเป็นนวัตากรรมใหม่ล่าสุดในการทำเลเซอร์เครื่องนาเข้าจากอิตาลีค่ะอันนี้เจ็บไหมครับเจ็บไมไม่เจ็บเลยค่ะไม่เจ็บเลย<ช>นะครับเคยเลเซอร์ขนเมื่อหลายปีก่อนนะครับผม โอ้เจ็บโคตรๆคที่สําคัญนะคะทําแล้วไม่เจ็บไม่เบิร์นไม่เป็นขนคุดนะคะแล้วก็ช่วยทําให้ผิวเราเรียบเนียนด้วยค่ะถ้าถ้าขนตรงบริเวณหน้าก็ไม่เจ็บหรอครับไม่เจ็บค่ะเพราะว่าระหว่างทําเราจะมีลมเต่อยืนินให้ตลอดเวลาเลยค่ะของเราเป็นนวัตรกรรมใหม่ล่าสุดของการกําจัดขนเลยค่ะยืนยในเรื่องเส้นขนเลยค่ะของคุณป้วนสนใจเป็นตัวทําบราซิเลียนไหมคะบราซิเลียนคืออะไระครับบราซิลคือแบบว่าเหมือนเป็นคนบราซิลอะไรงี้ยคนี้ ก็จะเป็นการกําจัดขนบริเวณชั้งน้อยค่ะใช่ค่ะทําให้รดกลิ่นนะคะลดกติ่นผู้หญิงก็ทํากันไหมคะผู้ชายทำไหมครับอ๋อทุกวันนี้ผู้ชายทําเยอะกันมากเลยค่ะ เยอะมากงั้นถ้าง,งั้นผมสนใจด้วยแล้วครับได้ค่ะก็อย่างเป็นบาซิเลียของเรานะคะ,ะจะช่วยในเรื่องลดกลิ่นนะคะคแล้วก็ทําให้ตรงจุดซ่อนเลยของเราดูสะอาดขึ้น<ะ>เรียบแล้วก็เนียนขึ้นนะคะอันนี้แ,แนืนัแล้วปกติลแล้วเนี่ยเวลากําจัดขนเราต้องยิงประมาณกี่ครั้งครับ ครั้งแรกนะคะทําไปแล้วขนก็จะเกลี้ยงไปเลยนะคะสอสาวันขนก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมปกติไม่เกินอาทิตย์หนึ่งขนก็จะเริ่มหลุดร่วงไปละทําประมาณสัก3าครั้งติดต่อกัน3อาทิตย์ก็เริ่มเห็นแล้วว่าขนจะเริ่มขึ้นน้อยขึ้นช้าระบางลงไปเรื่อยๆนะคะพร้อมเลยไหมคะโอเคพร้อมเลยครับไปดูกัน เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ถามมาแล้วนะครับว่าวิธีการเตรียมตัวก่อนเลเซอร์เนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรเลยครับไปแต่ตัวครับผมเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ทุกอย่างโกนขนให้เราไม่ต้องทําอะไรเลยเดี๋ยวเราไปที่ห้องเลเซอร์กันเลยดีกว่าครับ It's beautiful beginning bright as as sun a day be We'll My ก็เดี๋ยวตอจากนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะบรัสเซียนกันนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีโควิดที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับที่เขามีพาตรการป้องกันอย่างดีนะครับผมก็มาใช้บริการกันได้นะครับอันนี้ก็โอ้บริสเซียนสบายมากเลยครับไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวเลยเลยครับผมไม่ต้องอายไม่ต้องอะไรครับ ก็ใครที่สนใจกำจัดขนบาซิเลียนมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากจะบอกว่ากำจัดขนที่นี่นะครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับสบายมากครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับมีเจ็บบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่ใช่ที่เราทนไม่ได้ มดกัดยังเจ็บกว่านะครับแล้วตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่จะเอาแผงหน้าอกใสๆไปอวดคุณน้ำม่วงแล้วนะครับเดี๋ยวดูซิว่าคุณน้ำม่วงเขาจะเซอร์ไพรส์กับแผงหน้าอกของผมหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายไปแล้ววันนี้เตรียมตัวจะลงน้ำกับโลหะก็เลยต้องแบบดูสะอาดนิดนึงไงอะไรอะไร ก็ยิ้ขออภัยหุ่นด้วยนะเพราะว่าตอนนี้หุ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าช่วยคุณเลี้ยงลูกไม่มีเวลาของหลังคาซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะช่วงเนี้ยเกือบจะเป็นที่แขวนผ้าอยู่แล้วนะครับไม่มีเวลาแต่ว่าไม่ใช่แค่นี้นะอะไรนี่ผมไหนบราซิลเลียนมาด้วยอ๋ออะไรนะบราซิลเลียนใช่ไหมไม่ใช่เหมาะ หมอเอ้ยหมอเอ้ยไทเปอนโอ้ตซมาเลยอะวันนี้ไหมแตนมันรู้ัวใจโอ้ยนี่นะครับเียมห่วงยางไว้ให้น้องโลหาแล้วปลอดภัยแน่นอนก่อนขาลงก่อนลงได้ไหมขาแตะน้ำดีกว่าค่อยๆเพราะว่าเขาตกใจอันนี้ก่อนเั้นๆ่นๆงย้นๆ่ันๆ่นๆงนๆงั้นๆงันไร็นะครนะับนๆงัมนๆงันงไปเทสหน่อยว่า น้ำเป็นยังไงบ้างเย็นเจ็บชาชะนอยชาชะนอยมันเป็นยังไงบ้างดูลองดูหน้าสิเครียดอยู่เครียดอยู่กลัวกลัวอ๋อจริงๆยังไม่เชื่อหลังอื่นก็กลัวที่เมืองไทยคนเด็กเทุกคนเป็นว่ายน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าคุณเกาหลีไม่เป็นเลยโอเคชาชาชาชะดูดีดูดีดูดีตกใจ บอกแล้วอยู slowly, less less s <S ่ก okay. <so ็เย็นเด็กเย็นมากอารมณ์ไม่ดีว้าวอยกลวกัวกลัวบอกแล้วไม่เอาอยู่คนเดียวเลยตอนนี้เขาอะยังยังเด็กอยู่โอเคโอ้ยชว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 ภารกิจที่จะทำให้น้องเราไว่ายน้ำก็ ส้มเหลวนะครับผมเพราะวันนี้น้ําเย็นด้วยครับใช่ค่ะอากาศวันนี้ก็ไม่มีแดดเลยนะครับใช่ค่ะก็ค่อนข้างเย็นก็คิดว่าอย่าพึ่งดีกว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสเอ่ออากาศมันร้อนร้อนหรือว่าไปที่สระว่ายน้ําที่มีน้ําอุ่นค่อยลองกันใหม่โอเคค่ะได้ได้ค่ะนะครับส่วนวันนี้ที่หน้าอกผมเนียนดีไหมดีว่าปกติยืนตรงเนี้ยคุณเยอะมากเลยเะมอนม้งกินเลยเหมือนลิงในบมาเมืองไปได้ไหม ไปได้สิทำไมไม่ไปก่อนอ่ะไปด้วยกันผมไปลองก่อนไงอ่ลองก่อนอคลินิกเขาดังหูเ็เลยเฮ้ยขอลองก่อน,นเจ็บไหมไม่เจ็บเลยนะครับที่คลินิกกังนํำอ่าใครสนใจไปกังนํำเลยค่ะมมวงก็จะปายไปไป,ไปกังนํำคลินิกนะคะ่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับช่อง Fat Mango Channel ของเรานะครับพิเศษมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจจะกำจัดขน <jas S 1> หรืออยากจะไปเลเซอร์ผิวให้สวยเนียนนะครับผมอบอกไปเลยครับว่ามาจากช่องแฟ t แมงโกนะครับ<ะ>คุณจะได้สิทธิ์พิเศษมากๆพิเศษมากๆกํำจัดขนช็อกโกแลตฟรีไปเลยหนึ่งครั้งอุ้ย <güç> ปิดเลย เพียงแค่คุณแอดไลน์ท้างล่างนี่เลยครับแอดไลน์ไว้เลยแล้วก็ติดต่อไปที่กังนํำคลินิกนะครับผมอยู่ชั้นเจ็ดเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับอีพีนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วก็ใครที่ดูแล้วยังไม่กดซับสไครต์กดซับสไครต์ให้เราด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะให้กับคอมเมนต์เยอะๆนะคะะชแนลของเราด้วยนะครับโอกาสหน้าน้องโลฮาจะมาว่ายน้ำให้ดูใหม่วันนี้วันนี้เราสองคนเราสามคนลาไปก่อนนะครับผมเจอกันอีทีหน้า